สวัสดีค่ะ ตอนนี้ในมือของดิฉันกำลังถือหนังสืออยู่เล่มหนึ่ง ก็คือเล่มนี้ CEO สอนรวย ถามว่าวันนี้หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเพื่ออะไร ก็คือว่าพอฟังข่าวสภาวะเศรษฐกิจต่างๆแล้วเราก็รู้สึกว่า มันน่าจะมีทางออกอะไรสักอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นในฐานะที่ เราเป็นร้านหนังสือเนี่ย เราก็ควรจะหา เหตุผล หรือว่าหาหนทางหาแนวความคิด มาจากหนังสือ ที่ เก็บรวบรวมข้อมูลมาจากผู้ที่ประสบความสำเร็จมากมาย ดิฉันจะเริ่มอ่านจากคำนำของสำนักพิมพ์นะคะ เขาบอกว่าขอยืนยันตรงนี้เลยว่าหนังสือเล่มนี้เหมาะกับผู้ประกอบการ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กหรือว่าขนาดใหญ่ ขอเพียงท่านมีจุดมุ่งหมาย อยู่ที่ความสำเร็จ ท่านก็คือกลุ่มเป้าหมายของหนังสือเล่มนี้อย่างแน่นอน หากท่านคือนักธุรกิจ ที่หวังจะเพิ่มโอกาสทางธุรกิจ เพิ่มโอกาสทางความสำเร็จ อยากรู้เคล็ดลับดีๆในการบริหารองค์กรของท่านเนี่ย ท่านต้องการความก้าวหน้าหรือว่าต้องการความแข็งแกร่งขึ้นไป หรือว่าการชนะใจลูกน้องก็ตามเนี่ย หนังสือเล่มนี้ก็เหมาะกับทุกท่านด้วยนะคะ ตามด้วยวิธีการชนะใจลูกค้าทำให้กลุ่มเป้าหมายของสินค้าหรือผลิตภัณฑ์หรือบริการของท่าน หันมาสนใจในสิ่งที่ท่านนำเสนอให้กับพวกเขา หากทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ทุกท่านต้องการแล้วนะคะ ก็ขอกระซิบดังๆว่ากลยุทธ์ทั้งหมดเนี่ยรอท่านอยู่ในหนังสือเล่มนี้แล้ว ดิฉันไม่ได้อ่านให้หมดนะคะ ก็คือจะบอกแค่ว่า ตอนนี้ไม่ว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะเป็นยังไงธุรกิจของท่านจะดีอยู่แล้ว หรือว่า กำลังต้องการให้มันดียิ่งขึ้นไปกว่านั้น หรือว่า คิดว่ามันน่าจะดีขึ้นได้อีก หรือว่า กำลังต้องการทางแก้ไขดิฉันขอแนะนำหนังสือเล่มนี้ ตอนนี้จะมาอ่านให้ฟังว่าเขาพูดเรื่องอะไรบ้างนะคะ สำหรับสารบัญของหนังสือเล่มนี้ เริ่มต้นด้วยวิถีแห่งผู้ชนะนะคะ แล้วก็ภาคที่ 1 กลยุทธ์ธุรกิจ ซึ่งจะประกอบไปด้วย ความไม่เหมือนใคร เคล็ดลับแห่งความสำเร็จ แล้วก็การปรับเปลี่ยนได้ ยกได้ วางได้ แล้วก็จะมีการลงทุนแบบฉลาดและคุ้มค่าที่สุดในธุรกิจ แล้วก็ความสำเร็จแบบนอกตำรา ตอนต่อไปก็คือ เจ้าของเดินธุรกิจก็เดิน และธุรกิจที่ไม่มีทางตัน และพุทธบริหารสร้างองค์กรแห่งความสุข ส่วนภาคที่2นะคะ จะเป็นกลยุทธ์การชนะใจลูกค้า ก็คือมีการพลิกแพลงทางด้านเทคนิค รู้จริงย่อมได้ใจ สร้างความเร้าใจให้แก่ลูกค้า ชื่อสั้นแต่จำได้ยาว ง่ายเท่าไหร่ได้ใจเท่านั้น การแตกลายธุรกิจคิดแล้วได้อีก แล้วก็รวมกันเราใหญ่ และเร็วช้าให้ถูกจังหวะ การลดราคาลูกค้าชอบ แต่ต้องลดเป็นนะคะ การเรียกลูกค้าด้วยไลฟ์สไตล์ การประกันคุณภาพ แล้วก็เป็นสิ่งจำเป็นที่ทุกคนปฏิเสธไม่ได้ และเทคนิคชนะใจลูกค้าในไม่กี่นาที การเรียนรู้และต่อยอด การบริการทุกระดับประทับใจ เอาชนะคำว่าเป็นไปไม่ได้ อย่าลืมความสวยความเด่น จำสินค้าเราให้ได้ พูดอย่างไรให้ขายได้มาก เหนือความคาดหมายได้ใจแน่ จับตาข่าวสารเพื่อจับทางลูกค้า ต้องรู้ว่าลูกค้าต้องการอะไร ขายถูกกำไรมาก ความแตกต่างที่เหนือกว่า Spider Marketing ให้ลูกค้ามากกว่าที่ลูกค้าคิด กลยุทธ์การตั้งราคาตามลูกค้า กฎ 18 ประการที่ชนะใจลูกค้า เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกค้า และเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อตนเอง ขายอย่างไรให้ลูกค้าอยากซื้อ กลยุทธ์ดึงลูกค้าให้อยู่ในร้านให้นานที่สุด กลยุทธ์เพื่อความอยู่รอดของร้านค้าปลีก ส่งเสริมการขายหรือทำลายการขายกันแน่ เอาชนะใจลูกค้าแบบธรรมดาที่ไม่ธรรมดา วิธีช่วยปิดการขายให้เร็ว ปลา หมา อูฐ และควาย อันนี้ วันนี้เราเป็นประเภทไหนกันแน่ การบริการหลังการขายที่น่าจดจำ แล้วก็บทเรียนสุดท้าย เป็นบทเรียนราคาแพง เริ่มต้นเนี่ยเขาพูดถึงวิถีแห่งผู้ชนะ เขาบอกว่าการชนะใจตนเองเนี่ยเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อันนี้เป็นตอนแรกซึ่งทั้งหมดเนี่ย จะมี CEO ที่เขาพูดถึงก็จะมีคุณมาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก ลาธาทาทา คุณธนินท์ เจรวนนท์ คุณทองมาวิจิตรพงษ์พันธ์ คุณตามภาสกรนที คุณอิทธิพัฒน์กุลพงศ์วณิช ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะเป็น ความคิด แล้วก็คือแนวความคิดแล้วก็ข้อความบทความต่างๆ ที่ผู้เขียนได้รวบรวมมาจากสารบัญเมื่อสักครู่นี้นะคะ ทั้งหมดนี้มีกี่หน้าเอ่ย ทั้งหมดนี้มี316 หน้า เล่มหนาๆแบบนี้เนี่ย ให้คุณประโยชน์มากมายเลย อาจจะเป็นแนวทางหรือว่าเป็นไอเดียสำหรับท่านที่กำลังต้องการหนทางหรือว่าทางออกสำหรับธุรกิจของท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี ประสบความสำเร็จในหนังสือเล่มนี้มีจำหน่ายอยู่ในร้าน Book and Art นะคะ